ที่เราเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนก็ได้เปรียบในหลาย ๆ ด้าน
ครับ
ล่าสุดค่ะเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยนะคะได้นำคณะเข้าเยี่ยมกระชับสัมพันธไมตรีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นต่อยอดความร่วมมือทางการเกษตรการค้าการท่องเที่ยวและอัญมณีที่จันทบุรีค่ะ นายฟานจี้ทันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยนะคะพร้อมด้วยนายเหงียนเทียนเหยียน อดีตรองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนำคณะเข้าหารือกับศูนย์ราชการหลังจากที่ไปมอบระฆังมิตรภาพสานสัมพันธ์ไทยเวียดนามเชื่อมสัมพันธไมตรีที่วัดเขตนาบุญญารามโดยนายสุธีทองแย้มนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำส่วนราชการภาคเอกชนทางด้านการเกษตรเศรษฐกิจและอัญมณีให้การต้อนรับและแลกเปลี่ยนหารือความร่วมมือกระชับสัมพันธไมตรีที่มีมาอย่างยาวนานให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะข้อมูลด้านของการพัฒนาการค้าการลงทุนร่วมกันเป็นเครือข่ายร่วมกันในการต่อยอดสินค้าที่จะส่งออกทางด้านการเกษตรขยายตลาดอัญมณีที่จันทบุรีนั้นต้องการวัตถุดิบพลอยก้อนจากเวียดนามนำมาแปรรูปเพิ่มเติมเพิ่มมูลค่าและก็ขยายตลาดรวมไปทั้งการขอความร่วมมือในช่วงฤดูกาลผลไม้ให้ทางเวียดนามนั้นได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ขยายเวลาการทำงานของเจ้าหน้าที่บริเวณด่านชายแดนเวียดนามที่รถสินค้าของไทยนะคะต้องใช้เส้นทางผ่านไปยังจีนความคล่องตัวลดความเสียหายของสินค้าขณะเดียวกันที่ประชุมก็หารือถึงเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคที่จะขยายตัวอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต